ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Anfield Index รายงานสถิติเจเรลคอนซาปะทะฟูแลม 90 นาทีบวกในสนาม สัมผัสบอล 113 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 96 ต่อ 105 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 91% ชนะการดวลบนพื้น 2-2 ครั้ง ชนะการดวลในอากาศ 4-6 ครั้ง สกัดบอล 2 ครั้ง โดน block shot 1 ครั้ง เคลียร์บอล 2 ครั้ง เก็บบอลจังหวะ 2 หรือตัดบอลได้ 7 ครั้งเป็นอีกหนึ่งเกมที่ควอนซาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีตั้งแต่ต้นจนจบเกมนี้ ความแข็งแกร่งของเขานั้นถือว่ายอดเยี่ยมเลย บางครั้งการสกัดและการเคลียร์บอลแม้กระทั่งการส่งบอลยังเผลอคิดว่าเป็นเฟอร์กิล ฟานไดค์เองด้วยซ้ำ ความนิ่งของเขาคือจุดแข็งจริงๆ มันเหมือนกับว่าเขาเล่นกับทีมนี้มานานมากแล้ว ไม่ใช่เพิ่งแค่ในฤดูกาลนี้ มันดูเนียนตาและกลมกลืนไปกับระบบทีมทั้งหมดเลยจริงๆ Anfield Index รายงานสถิติวาตารุเอ็นโดปะทะฟูแลมลงเล่นไป 90 นาที สัมผัสบอล 87 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 70-77 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 91% เลี้ยงบอลสำเร็จ 2-2 ครั้ง สกัดบอล 1 ครั้ง เคลียร์บอลได้ 2 ครั้ง เก็บบอลจังหวะ 2 หรือตัดบอลได้ 7 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 3-9 ครั้ง 33% ชนะการดวลกลางอากาศ 3-4 ครั้ง 75% ครึ่งแรกผลงานอาจไม่ดีเท่าไหร่ แต่พอครึ่งหลังมีการปรับปรุงแท็กติก ไม่ปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวผู้เดียวดายอีก มีคนคอยช่วยเหลือรับส่งบอลมากขึ้น ทำให้ดีขึ้นมากเลยทีเดียว เอนโดยังคงเป็นคนสำคัญของทีมในยามที่เขาต้องเป็นตัวสกรีนคนสุดท้ายก่อนที่แนวรุกฝ่ายตรงข้ามจะไปถึงแนวรับของทีม ก็ต้องผ่านเขาไปก่อน การทำงานคนเดียวบางครั้งอาจจะมีผิดพลาดไปบ้าง แต่ครึ่งหลังแก้ไขและทำได้ดีขึ้นอย่างมาก เอนโดนี่เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญเลยในครึ่งหลังที่ทีมทำผลงานได้ดีขึ้น ครึ่งแรกเขาช้าเกินไป มันดู slow slow เกินไป ครึ่งหลังมีการเพิ่มสปีดบอลเร็วและทำได้ดีขึ้นมาก มีส่วนสำคัญช่วยทีมได้มากเลย เมื่อความคมกลับคืนลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ขอขอบคุณบทความจาก Jackie ฟุตบอลมี2ครึ่งมักเป็นคำกล่าวที่หยิบยกมาใช้ได้ตลอดเวลา หากจะสรุปผลงานที่เกิดขึ้นของเกม ครึ่งแรกแย่ ครึ่งหลังเยี่ยม ครึ่งแรกเยี่ยม ครึ่งหลังแย่ เกมที่จบลงไปล่าสุดจากคราเวนคอสเทจริมแม่น้ำเทม บนชัยชนะของลิเวอร์พูลอย่างงดงามสะท้อนวลีฟุตบอลมี2ครึ่งได้ชัดเจน อะไรทำให้ครึ่งแรกแย่ ครึ่งหลังเยี่ยม 1. เด็ดขาดเมื่อได้ยิง ปัญหาการยิงให้มันตรงตะข่ายจากการสร้างโอกาสยิงนับร้อยครั้งใน 4-5 เกมของหงแดงมาเกิดผลในเกมล่าสุด เมื่อไม่ต้องยิงเยอะแต่ขอให้คมก็ได้ประตูแล้วจากเกมที่ตื้อๆภายใต้แท็กติกเพรสดุดันของฟูแลมที่มาโกซินวามักใช้ได้ผล แต่จังหวะปั่นฟรีคิกลูกแรกในฤดูกาลของเทรนต์ทำให้เด็กหงขึ้นนำ 1-0 ในนาทีที่ 12 นี่คือสิ่งที่ควรเกิดขึ้นในหลากหลายเกมที่สิ้นเปลืองโอกาสของลิเวอร์พูลไม่งั้นคงไม่ตกรอบ FA หรือเสมอที่โรงละครเมื่อช่วงก่อนสงกรานต์ เทรนต์จัดให้งดงามอย่างที่ผู้บรรยายปฐมภพอินบำรุงบอกว่าเต็ม 10 ไม่หัก แม้ถ้าคิดจะหักคะแนนการยิงของเทรนต์ลูกล่าสุดโค้ชถมน่าจะโดนตีมือละครับ งามหยดย้อยจริงๆลูกฟรีคิกของเทรนต์การยิงให้เข้าคือสิ่งที่ลูกทีม JK 2.0 ขาดหายไปในช่วงที่ทีมต้องการประตู ทั้งเกมที่เป็นใจและไม่เป็นใจ 2. เกมรับอย่างล้มหลวม ประตู 1-1 ท้ายครึ่งแรกของฟูแล่มเกิดขึ้นหลังจากพวกเขาใช้ความดุดันช่วง 7-8 นาทีท้าย ลุยใส่จนแนวรับหงกระจาย เทรนต์ยืนดูที่ริมเขตโทษใช้สายตาและแรงใจช่วยป้องกัน โดยให้เอนโดรับชะตากรรมร่วมกับคอนซาฟานไดและร็อบโบ ขณะที่ผู้เล่นฟูแล่มเติมมาในเขตโทษ 4-5 คน นั่นเองที่คาสตานสำหรับ2เสียบเสาเข้าไปจากระยะ 10 หลาง่ายๆ จบครึ่งแรกที่ 1-1 แบบที่เด็กหงดูเป็นรองเรื่องการ pressing ของนักเตะที่เปลี่ยนไป 5 คน ทั้งแผงมิดฟิลด์และหน้า 3 เพื่อรักษาสภาพทีมให้สดขึ้นของ JK เอนโดเอเลียสและกราเฟนแบกแทบไม่ได้เล่นด้วยกัน กระทั่งกัคโปโชต้าและดิอาซ 3. กราเฟนแบกก็ยังคมกริบ ต่อเนื่องครึ่งหลังด้วยประตูสุดสวยนอกเขตโทษของแรนกราเฟนแบกมิดฟิลด์ที่ถูกเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวออกตามโซเชียลเมื่อจบครึ่งแรก จังหวะฟูแล่มเสียบอลเมื่ออีโวบี้พยายามแก้ press เด็กหงด้านขวา แต่การเปิดบอลขวางสนามนั้นถูกเอเลียสดักเอาไว้ได้ ก่อนให้บอลเร็วหน้าเขตถึงเท้ากราเฟนแบกที่มีเวลาแต่งบอลเพราะมิดฟิลด์ฟูแล่มหายหมด กราเฟนแบกวางเท้ายิงอย่างเด็ดขาดเสียบเสาเข้าไปงดงาม ประตู 2-1 คือการกำหนดเกมในครึ่งหลังของหงแดง เพราะจากนั้นฟูแล่มไม่กลับมาสู่เกมได้อีกเลย ก่อนโดนลงโทษอีกครั้งเมื่อเสียบอลใกล้ๆกลางสนามในฝั่งตัวเอง จังหวะบิวอัพจากเบเกอร์ออกด้านซ้าย ฟูแล่มขึ้น press พร้อมดัน high line defense บอลถึงกัคโปที่ปั๊มบอลกับโตซินเซนเตอร์เจ้าถิ่นได้ จึงแทงให้โชต้าเดี่ยวเข้าไปยิงง่ายๆเลย นาที 72 นำ 3-1 นี่ต้องแบบนี้คมกริบ หลุดเดียวต้องยิงเข้าอย่างไร้ข้อแก้ตัว เพราะนี่คือบอลอาชีพ ไม่ใช่บอล VIP 4. rotation นั้นได้ผล ถ้าชุดผู้เล่นใน 72 นาทีที่นำ 3-1 มันคือความสด นั่นก็เป็นคำตอบว่า game plan เรื่องนักเตะของ JK ได้ผล และบอลมันชนะก่อนหมดเวลา 18 นาที โดยไม่ต้องพึ่งโม แม็กกาและดาวิน ซึ่งลงมาก็ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ ศักยภาพแนวลึกถูกใช้ได้ดีในหลายๆเกมปีนี้ชัยชนะพร้อม 74 แต้มเกาะไปกับปืนใหญ่อาร์เซนอลไล่ตามอยู่ด้านหลังลดความกดดันจากตำแหน่งผู้นำลง ก่อนเจอศึกหนักที่กุดิสันพาร์คคืนพุธนี้ 3 แต้มที่น่าจะพอสร้างความมั่นใจให้ทีมได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เจมี่ เลดแนปอดีตมิดฟิลด์คนดังยกให้อาร์เซนอลจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้า ส่วนในซีซั่นนี้จะยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เข้าวินสำเร็จ การแย่งแชมป์ลีกสูงสุดแดนผู้ดีซีซั่นนี้เข้มข้นอย่างมาก เมื่อมีถึง 3 ทีมทั้งแมนซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่ต่อสู้กันอย่างหนักในช่วงโค้งสุดท้าย แต่ทางเรดแนปมองไกลไปถึงฤดูกาลหน้าว่าเป็นปืนใหญ่ที่คว้าแชมป์ไปครอง ผมคิดว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ในปีหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเรดแนปกล่าวผ่านสกายสปอร์ตผมคิดว่าพวกเขามีความสามารถพัฒนาขึ้นทุกปีและจะเพิ่มนักเตะเข้ามาอีก 2-3 คนในช่วงซัมเมอร์พวกเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเป็นทีมเต็งสำหรับผมในซีซั่นหน้า ส่วนทีมที่จะคว้าแชมป์ซีซั่นนี้ทางเรดแนปกล่าวว่าผมยังมองที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับทีมแชมป์ซีซั่นนี้ผมไม่คิดว่ามันจะง่ายและซิตี้จะคว้าชัยเกมที่เหลือทั้งหมดได้นี่เป็นลีกที่มีความยากจริงๆซิตี้ไม่ได้อยู่ในระดับที่ทำได้เมื่อปีที่แล้วแต่พวกเขายังคงเป็นทีมที่ดีที่สุด ค่าตัวรวมเกือบ 6,000 ล้านรูเบน อโมริมขอ3แข้งสปอร์ติ้งร่วมงานลิเวอร์พูล สื่อโปรตุเกสรายงานข่าวว่ารูเบน อโมริมเทรนเนอร์สปอร์ติ้งลิสบอนต้องการดึงลูกทีมทั้งกอนซาโล อินาซิโอ อุสมานดิโอมองเด2กองหลังและมอนเช่ฮูมันกองกลางไปร่วมงานด้วยหากโยกไปคุมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเทรนเนอร์คนหนุ่มวัย 39 ปีตกเป็นข่าวตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าน่าจะได้ไปเป็นผู้จัดการทีมหงแดงต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นนี้หลังการเจรจาเป็นไปด้วยดีสื่อเมืองฝอยทองเผยว่าอโมริมขอลิเวอร์พูลเรื่องเสริมทัพโดยอยากได้อีนาซิโอและดิโอมองเดคู่เซนเตอร์แบ็กสปอร์ติ้งมาเสริมแนวรับเนื่องจากเจลมาติบเตรียมลาหงแดงหลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้กับโจโกเมสก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนเรื่อยๆนอกจากนั้นอโมริมยังอยากได้ฮูมันมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กมาเสริมแดนกลางอีกด้วยหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับสปอร์ติ้งจนมีหลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจรวมถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกที่จับตาอยู่เหมือนกัน สำหรับค่าตัวรวมกันของทั้ง3นักเตะน่าจะอยู่ที่ราว130ล้านปอนด์โดยดิโอมองเด้วัย 20 ปีมีค่าฉีกสัญญา 68 ล้านปอนด์แต่สปอร์ติ้งคงพร้อมปล่อยถ้าได้ 50 ล้านปอนด์ ขณะที่อินาซิโอวัย 22 ปีมีค่าฉีกสัญญา 51 ล้านปอนด์แต่เชื่อว่าสปอร์ติ้งพร้อมขายที่ 40 ล้านปอนด์ในราคาเท่ากับฮูมันวัย 24 ปี แมนยูลิเวอร์พูลรั้งท้ายเปิดอันดับฐานแฟนบอลท้องถิ่นพรีเมียร์ลีกเปิดอันดับฐานแฟนบอลท้องถิ่นพรีเมียร์ลีกทั้งแมนยูลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ติดโผ3ทีมรั้งท้าย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีฐานแฟนบอลท้องถิ่นน้อยสุดในบรรดา 20 สโมสรพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 หลังปีแสดงมีจำนวนอยู่แค่ 23% เท่านั้นขณะที่ลิเวอร์พูลก็มีฐานแฟนบอลท้องถิ่นจำนวนน้อยเช่นกันโดยอยู่ที่ 27% รั้งอันดับ 19 ส่วนไบรตันมีแฟนบอลท้องถิ่นจริงๆมากสุดแค่ 71% อันดับฐานแฟนบอลท้องถิ่นทีมพรีเมียร์ลีกตามข้อมูลจากสตาทิสตา 1 ไบรตัน 71% 2 ฟอเรสต์ 70% 3 นิวคาสเซิล 69% 4 ลูตันทาวน์ 68% 5 วูฟแฮมตัน 67% 5 ร่วมเบรนท์ฟอร์ด 67% 5 ร่วมเวสต์แฮม 67% 8 คริสตัลพาเลซ 66% 9 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 64% 10 เบอร์ลี่ 63% 11 ฟูแล่ม 59% 12 อาร์เซนอล 58% 13 เชลซี 57% 14 บอร์นมัธ 56% 15 แอสตันวิลล่า 55% 16 สเปอร์ 52% 17 เอเวอร์ตัน 49% 18 แมนซิตี้ 28% 19 ลิเวอร์พูล 27% และ 20 แมนยูไนเต็ด 23% หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ